โอ้ว้าวลูกปัดสีทองมาเริ่มเลยมาเปิดกันไหมเหมือนอ่านใจได้ โอ้ไม่นะมันคือระเบิดแม่จ๋าฉันรู้เราต้องทำยังไงเราต้องตัดสายไฟ แต่จะเลือกสีไหนดีอะ ถ้าผิดพลาดอาจตายได้ งั้นเป็นสีเขียว เฮ้ยมันหยุดแล้ว แล้วนี่คืออะไรอะ เลือดเหรอไม่ใช่ มันคือช็อกโกแลต ระเบิดทำมาจากช็อกโกแลต ต้องอย่างนี้สิแล้วกลัวอะไรกันฉันชอบช็อกโกแลตมากนี่มันอร่อยสุดๆ อะไรอะมันกำลังจะระเบิดแล้ว ช่วยด้วย โอ้ว้าวระเบิดเป็นช็อกโกแลตเจ๋งไปเลย โอ้ว้าว งั้นเธอเป็นคนแรกนะ ฉันเห็นด้วย โอ้ว้าวลูกแมวน่ารักจังเลย
Wow!
มานี่มาเจ้าตัวน้อย ใช่แล้วมันทำมาจากช็อกโกแลตโชคดีจังเลย เดี๋ยวก่อนนะแล้วเธอได้อะไรอะ มันมาดูกัน โอ้น่ารักจังเลยมันคือลูกแมวของจริงวิเศษมาก เด็กดี ฉันรักแกแล้วนะเนี่ย เธอโชคดีจัง ขอฉันจับหน่อยนะเอามือออกไปเลยนะลูกแมวของฉัน อย่ายุ่งโอ้อะไรกันอย่าขี้งกเอ้ย แต่ว่าฉันไม่ลูกแมวเป็นช็อกโกแลตนะ เธอกำลังทำอะไรนะ อย่ากินต่อหน้าลูกน้อยของฉันนะไม่ นี่มันโหดร้ายสุดๆอย่ามองนะ โอ้มันนี่แหละฉันจะกินแก อร่อยมากๆ เฮ้ยเจ้าหนูแกจะไปไหน ช่วยด้วย โอ้ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว แม่จ๋าอุ๊ย ต้องอย่างนี้สิลูกแมวช็อกโกแลตเป็นของฉันแล้ว ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย คำสุดท้าย ย้ำ เป็นยังไงบ้างเด็กดี ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่กินแกแล้ว นั่นมันแมวจริงๆใช่ไหม ฉันไม่เคยคิดเลยมันจะทำแบบนั้นได้ อย่าเข้าใกล้ฉันนะ ว้าวนี่มันมือไอรอนแมน สุดยอด มือเท่ามือฉันเลย นี่บริตนี่ดูสิ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้บูม โอ้โหทรงพลังมากเธอชอบมันไหม เอ้ยไม่ใช่ที่หน้าฉัน ช่วยด้วยแล้วมันอยู่ยังไงอะ โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ใช่ โอ้งั้นมาขอฉันคือช็อกโกแลตใช่ไหม ใช่แล้วเจ๋ง ฉันได้มือไอรอนแมนทำมาจากช็อกโกแลต วิเศษ โอ้โห แถมยังมีลูกกวาดอีกด้วยตรงนี้ เจ๋ง อันหนึ่งแล้วก็อันที่สอง ระวังให้ดีข้างหน้าของเธอคือไอรอนเลดี้ฉันไม่เคยล้อเล่นนะ เจ๋ง เอาล่ะได้เวลาถอดมือไอรอนแมนแล้ว โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห พระเจ้า ฉันขึ้นมาสูงจังเลย ที่นี่มีแค่ฉันและเธอที่รัก โอ้พระเจ้า ใครก็ได้ช่วยฉันที ไอ้มืองอกไปนะ คนเหล็กประหลาด โอ้ อา นี่มันสุดยอดมาก10 เต็ม 10อะไร ลงจอดแล้ว สวัสดีอลิส เธอโอเคไหม มือนี่มันคือคำสาปชัดๆ ฉันรอไม่ไหวแล้วมาเปิดกันเถอะ นี่มันคือไดร์เป่าผมเหรอ แล้วมันทำงานไหมอะ น่าสงสัยจัง แต่ว่าฉันได้กลิ่นช็อกโกแลต ใช่ ฉันพูดถูก ฉันได้ช็อกโกแลตแสนอร่อย โอ้โห เจ๋งไปเลย แล้วฉันได้อะไร ช็อกโกแลตเหรอไม่ใช่อ่ะ ดูเหมือนไดร์เป่าผมธรรมดา โอ้ ลมแรงแล้วก็เย็นมากเลย ต้องรีบปิดมันเดี๋ยวนี้ ใช่ ดีกว่าถ้าเราไม่ใช้ไดร์เป่าผมเครื่องนี้นั่นมันตลกมากอะเธอจะได้เห็นผมตัวเองนะ เธอไม่ควรหัวเราะเพื่อนแบบนั้น เธอยังจะมีความสุขอยู่ไหมถ้าเจอโหมดร้อน เป็นไงล่ะคอยดู เออไม่นะช็อกโกแลตของฉัน มันละลายติดแก้มเลยบริตนี่หยุดนะปิดมันเดี๋ยวนี้ ก็ได้ปิดก็ปิด แต่ว่าเธอตลกมากอะ โอ้ไม่นะสกปรกหมดเลยอะ สมน้ำหน้า เอามานี่ ฉันต้องการโหมดเย็น โอ้เย็นสบายดีจัง เดี๋ยวช็อกโกแลตจะแข็งตัวและกลายเป็นขนมแสนอร่อยชิ้นใหม่ โอ้คิดได้ไงอะ ดูนี่สิ เธอชอบไอศครีมช็อกโกแลตของฉันไหม นี่มันไม่ยุติธรรมเลย จากไดร์เป่าผมไม่มีประโยชน์เนี่ยนะ โอ้ว้าวเธอคิดมีอะไรอลิสเธอดูก่อนสิ ข้าวโพดเน่างั้นเหรอ โอ้ไม่ มันคือช็อกโกแลต วิเศษมากอลิสกินได้น่าอร่อยจัง ฉันก็อยากกินเหมือนกัน แล้วฉันได้อะไรมาดูกัน มันคือข้าวโพดธรรมดา ก็ไม่เลว มาลองกัน จะให้บอกว่าอร่อยก็ไม่ได้อะ แต่จะทำยังไงดีนะ ไอเดีย ฉันจะเอาข้าวโพดไปเข้าไมโครเวฟ มันจะกลายเป็นป๊อปคอร์น เปิดเครื่อง แล้วก็รอ โอ้โห นี่มันระเบิดแรงมาก หวังว่าจะไม่ระเบิดนะ โอ้หยุดแล้วดูเหมือนจะได้ โอ้ว้าวไม่อยากจะเชื่อ ป๊อปคอร์นเยอะมาก ฉันคืออัจฉริยะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วลาก่อนไมโครเวฟ ตอนนี้จะกินอย่างมีความสุข ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน ถ้าเอาไม้เสียบซังข้าวโพด แล้วก็เผานิดหน่อย โอ้เจ๋งมากลุยเลย โอ้ใช่สวยมากเลยน่ากินสุดๆแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์แล้วจะกลายเป็นของอร่อยๆเรียบร้อย เธอคิดจะทำอะไรนะอลิส มันดูแปลกๆเธอไม่ต้องเข้าใจอะไรหรอกมันต้องออกมาอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ฉันต้องการสเปรย์แช่แข็ง งดงาม พร้อมแล้ว และสิ่งที่ฉันทำก็คือลูกบอลช็อกโกแลตแสนอร่อยนั่นเอง อร่อยมาก ตอนนี้ฉันเทมันทั้งหมดลงในถังแล้วก็มาอร่อยกัน เป็นไง นี่คือมอลทิเซอร์ที่ฉันคิดขึ้นมาเอง โอ้คิดได้ยังไงเนี่ย อยากลองป๊อปคอร์นของฉันไหม เอาไปสิลองกิน ขอบคุณนะบริตนี่ ขนมชิ้นใหม่ งั้นเธอก่อนนะ ได้เลย อ๋อ มันคือกระบองเพชรเหรอ ไม่เจ๋งสักนิดหนามเยอะมาก แต่ว่ามันไม่คมเลย อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วมันทำมาจากช็อกโกแลต ทั้งหมดเลย นี่มันอร่อยมากๆแล้วก็นุ่มด้วย งั้นแปลว่าถ้าฉันได้ช็อกโกแลต เธอได้กระบองเพชรของจริงนะสิ อะไรอะไม่เอานะฉันไม่อยากกินนะ เร็วเข้าเร็วเข้า ก็ได้เป็นไงเป็นกัน เธอพูดถูกอะไม่ โอ๊ยเจ็บจัง หนามจริงๆนิ้วน่าสงสารของฉัน โอ้ ใช่แล้วดูเหมือนฉันนึกไอเดียดีๆได้ เราแค่ต้องสวมถุงมือก่อน แล้วหนามก็ไม่เป็นปัญหา ต่อไปฉันจะคั้นน้ำออกมาจากกระบองเพชร บีบใส่แก้ว แบบนี้แหละ ลาก่อนเปลือกที่แหลมคม ฉันไม่ต้องการแกอีกต่อไป โอ้ ช่วยด้วยมือของฉันเต็มไปด้วยหนามมันเจ็บมากเลย โอ๊ย อ้ายบริตนี่อ้าย โทษทีนะลิสแต่ว่าฉันแค่อยากช่วยอะโอ้กระบองเพชรนี่ แต่ว่าได้เวลาของฉันตกแต่งช็อกโกแลตของฉันแล้ว น้ำเชื่อมช็อกโกแลต และก็มัชเมลโล่ต้องเหมาะมากแน่ๆ ดูสิออกมาไม่เลวเลย และสิ่งสำคัญคือมันอร่อยมากๆ แต่ตอนนี้ฉันได้ดื่มน้ำกับบองเพชร โอ้ยมือดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ช่างเถอะ มาชนแก้วกันเพื่อความโชคดีบริตนี่ มาเลย ฮูเร่กินให้อร่อยนะ ฉันชอบมัน ของฉันก็ไม่เลว เดี๋ยวก่อน ไม่ นี่มันฝันร้ายชัดๆ จะอ้วกอะโอ้ น่าสงสารจังเลยอลิส อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องของเรานะ ถ้าเธอชอบเรื่องตลกๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย